อเลยอนน้เเดินอยสาดจุงเลยน่เพราะไม่ล่ะเสียงเป็นไงล่ะเองคนนี้เสียงคือเนโทนที่โหลงมาก ชอบมากแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านหมูตาเลยค่ะยุ่งหาค่ะอะไรก็ไม่รู้จักแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะอะไรอ่ะนี่แหละครับว่าเราจะไป จิ้าเอ้ยให้แสงงเให้ัไปก่อนจะกะโดดน่าซันไปแล้วให้ปันไอพี่เดองมดาแล้วพี่เด็องมาดาแล้วเขาอมาด่ามั้หรือไอสติม ไม่อยากดูดูเพอไายอ่ะสวยดีู่ปดิกลุ่มกันไว้ค่ะน้องน้ำเงินยเขาบอกว่ากินตีนอยู่ประเทศจีนมันจะทำให้อุ่นขึ้นตรงนี้นะครับปั๊สองที่เดาหลายปั Then, ๊สองมเดาเดี๋ยวมาเราคนนี้น่ารักเราต้องมีตังค์มาแล้วตรง